จะชวนให้น้องๆทุกคนลองไปทำนะตั้งกล้องเลยใครอายุเท่าไหร่ก็ตามบวก10เข้าไปอย่างพี่ก็คงจะบอกตัวเอง ในวันที่พี่อายุ63ก็อยากพูดอะไรพูดเลยแต่ถ้าเป็นพี่นะอ่ะสมมติว่าเดี๋ยวพี่จะมองกล้องสมมติว่านี่เป็นคลิปของพี่นะแล้วพี่จะเอาคลิปนี้ไปบอกกับตัวเองในอีก10ปีข้างหน้าจริงๆพี่ถ่ายโดยให้พวกมึงดูด้วยเลยละกันเพราะนั้นอ่ะ ลองดู
น้าเน็กอีก10 ปีข้างหน้า 5 4 3 2
เน็ก สวัสดี กูคือเน็กในอายุ 53 ถ้าตอนนี้มึงยังมีชีวิตอยู่และดูคลิปนี้แล้วก็มึงก็คงจะอายุ 63 แล้วนะเน็กถ้าในขณะที่มึงกำลังดูคลิปนี้อยู่ชีวิตมึงสุขสบายดีมึงก็ต้องขอบคุณกูนะเน็กเพราะว่าตั้งแต่กูอายุ 53 เนี่ยจนมึงได้มีโอกาสแก่เป็นไอ้แก่อายุ 63 แล้วนั่งดูคลิปกูอยู่ตอนเนี้ยกูทำงานอย่างหนักและกูก็รักงานของกูถ้าวันนั้นมึงจะสุขสบายกูไม่แปลกใจเพราะว่ากูสมควรแล้วก็ดีใจกับมึงด้วยนะเน็กเพราะมึงก็คือตัวกูแล้วนะวันนี้กูเหนื่อยชิบหายเลยเน็กในวันนั้นโอเคกูเชื่อว่ามึงก็คงยังทำงานอยู่แหละเน็กเพราะกูรู้จักมึงดีว่ามึงจะทำงานไปทั้งชีวิตแต่คำว่าสุขสบายในความหมายของเราแล้วกันเราก็คงทำงานใช่ไหมเน็กแล้วก็อาจจะไม่ต้องทำชิบหายแบบเนี้ยเอาทำเฉพาะช่วงอยากอะที่เหลือมึงก็มึงเวลาลงเรือใช่ไหมแล้วก็ร้านที่ตลาดเสร็จแล้วใช่ไหมขายดีลูกค้าคงเต็มเลยนะโอเคกูหวังอย่างนั้นนะเน็กแต่ ถ้ามึงกำลังเป็นมะเร็งนอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วมึงได้ดูคลิปนี้อยู่กูขอโทษเน็กวันนี้กูยังไม่เลิกสูบบุหรี่เลย ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่กูจะเลิกสูบไอ้เหี้ยนี่ได้สักทีอ่ะแต่ที่ตลกก็คือกูเสือกชอบซะด้วยกูสูบแม่งทุกอย่างเลยสูบบุหรี่สูบซิก้าสูบพอตบอลกูกัญชากูก็ดูดไออาการสูดเหี้ยอะไรที่เป็นควันและพ่นออกมาเมื่อไหร่กูจะเลิกชอบมันสักทีก็ไม่รู้ซึ่งถ้ากูยังทำอยู่แล้วมึงนอนเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลเชี่ยเน็กกูขอโทษละกันแล้วกูก็รู้ว่ามึงจะไม่โกรธกูหรอกเพราะเราไม่เคยโทษตัวเองเลยใช่ไหมเน็กกูไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นสถานะในสังคมมึงจะเป็นยังไงนะเน็กแต่ในวันนี้สิ่งที่กูพยายามทำกูอยากมีชีวิตอย่างสง่างามกูโชคดีได้เกิดมาเป็นคนมีชื่อเสียงกูอยากเป็นคนมีชื่อเสียงอย่างสง่างามและอยากให้คนจำเราว่าเราคือผู้ชายสบายๆคนหนึ่งแต่มีประโยชน์เชียและทุกคนก็เรียกมันว่าน้าวันนั้นขอให้มึงเป็นอย่างนั้นนะเน็กขอให้เรายังเป็นอย่างนั้นขอให้เรายังภูมิใจในตัวเองนะกูไม่รู้ว่าวันนั้นแม่จะยังอยู่หรือเปล่านะอีก10ปีถ้าแม่ยังอยู่โอเคกูไม่ห่วงเพราะมึงและกูนั่นก็คือเราดูแลแม่เราอย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วแต่ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วเชื่อกูคิดไม่ออกเลยเน็กแต่กูว่ามึงก็คงจะโอเคเพราะเราก็เคยไม่เชื่อว่าเราจะอยู่ได้ตอนที่พ่อเราไม่อยู่เน็กถ้าวันนั้นใน10ปีนี้เป็นวันที่แม่จะไม่อยู่กูว่าเฮ้ยเราก็จะยังอยู่ได้น้องคงแต่งงานแล้วมั้งเพราะว่าทุกวันเนี้ยกับไอ้คนที่มันคบอยู่แหมกูก็ไม่รู้จริงๆว่าจะถึงอีก10ปีหรือเปล่าแต่มันก็ดูรักกันดีนะนั่นแหละเน็กนี่คือทั้งหมดที่กูในวัย53อยากบอกมึงโอเคกูรักมึงนะเน็กคัด แล้วพี่อยากจะให้พวกเราลองทำดู ทั้งหมดคือสิ่งที่พี่อยากจะพูดจริงๆ เผื่อน้องๆจะใช้วิธีนี้บ้างนะฮะ พี่อยากจะให้น้องๆเริ่มจากการขอบคุณก่อน ว่าวันนี้น้องๆกำลังตั้งใจทำอะไรอย่างดีเลย แล้วหวังว่ามันจะเกิดผลดี ก็เป็นเรื่องที่เราต้องขอบคุณตัวเองที่เราสามารถพัฒนาตัวเอง หรือมีชีวิตที่ดีขึ้นในวันข้างหน้าจากสิ่งที่เรากำลังตั้งใจทำวันนี้ เริ่มจากขอบคุณก่อน จากนั้นพี่อยากจะให้เราขอโทษตัวเอง ขอโทษในสิ่งที่วันนี้รู้สึกว่าเรายังไม่โอเคเนี่ยสำหรับพี่ก็คงเป็นเรื่องของการสูบอะไรชิบหายไว้วอดนะอะไรมั้งซึ่งอาจจะทำให้พี่เป็นมะเร็งในอีก10 ปีข้างหน้าก็ได้เพราะนั้นโอเคพี่ก็ต้องขอโทษตัวเองไว้ล่วงหน้าเลยแต่เรื่องนี้ทำให้เราย้อนคิดได้ว่าเปลี่ยนจากเราจะต้องไปขอโทษตัวเองในวันข้างหน้าและคนในวันข้างหน้าก็จะด่าเราว่าไอ้เหี้ยมึงรู้งี้รู้อะไรไม่สู้รู้งี้รู้งี้เลิกดีกว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้นในส่วนที่เป็นข้อเสียแล้วก็ ในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราเป็นห่วงประมาณนี้ลองดูมีคนบอกว่าเขียนเป็นจดหมายดีกว่าอายตัวเองเชื่อสิจดหมายก็ดีแต่คลิปวิดีโอแม่งมีชีวิตชีวาเพราะนั้นขอให้น้องๆลองทำสิ่งนี้กันแล้วเชื่อไหมว่าเพียงแค่จบคลิปน้องๆอาจจะได้คำตอบของชีวิตในวันนี้เลยก็ได้หลายๆอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เราคาดหวังในอนาคตนะครับ ทุกเรื่องที่ไม่มีความสุขโทรหาพี่นะครับที่อย่าหาว่าน้าสอนไลฟ์สดกันวันเสาร์เดือนละ2 ครั้งที่ Facebook และ YouTube NANake555 เพราะนั้นใน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะติดตามกันใน YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะและใน TikTok ไปดูกันได้กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ